บ้านน้ำเกลี้ยงถิ่นฟ้าขาวพลาวสง่า เด่นลือชาสร้างสังคมดี แหล่งสืบสานวัฒนธรรมสามัคคีใช้ชีวีเศรษฐกิจพอเพียง ชื่องามนำไกลรู้ในหน้าที่ รักสามัคคีเรียนดีมีวินัย จัญญาน้อมงามพร้อมนำให้ด้วยดวงใจศรัทธามั่นคง
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เปิดประตูแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ เดินทางบนถนนแห่งการเรียนรู้ สู่โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน นามนี้ชื่อนก โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบสอง ตำบลน้ำเกลี้ยง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ สามงาน สามสิบหก ตารางวา จุดเริ่มต้นของการบริการให้การศึกษา เกิดเมื่อแรกเริ่ม วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม พัฒนาการทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ไม่หยุดนิ่งจากอดีตถึงปัจจุบัน และก้าวสู่ทศวรรษที่ เจ็ด กับการบริหารการศึกษาโดยไม่หยุดยั้ง ภายใต้การขับเคลื่อนของนายสุริยนต์ศรีชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงคนปัจจุบัน เปี่ยมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญที่หล่อหลอมความเป็นคนของนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ให้รู้จักหน้าที่ มีวินัย มีจิตอาสา มีความกตัญญูรู้คุณคน ปฏิบัติตนเป็นคนดี สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว สีฟ้า ในยะสื่อถึงความสงบร่มเย็น และความสุขในชีวิต สีขาว สื่อถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ความหมายรวม ผู้ที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ นำมาซึ่งความสดใส ความสงบร่มเย็น และความสุขในชีวิต โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง พัฒนาการการศึกษาอย่างไม่หยุดนิ่ง ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง มุ่งมั่นสู่มาตรฐานการศึกษา พัฒนาบุคลากรสู่ครูมืออาชีพ จัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม บนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้การร่วมมือของชุมชนอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง เป็นโรงเรียนดีสีตำบล มีคุณธรรม ล้ำเลิศภูมิปัญญา ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดถึงการบ่มเพาะความเป็นลูกบ้านน้ำเกลี้ยง ให้เป็นที่ประจักษ์ด้วยอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ สร้างตนเป็นบุคคลคุณภาพ มีเอกลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงคือ โรงเรียนสวยสะอาด บรรยากาศงามตา ล้ำค่าแหล่งเรียนรู้ มีมาตรการส่งเสริมสามโครงการคือ หนึ่ง โครงการต่อต้านยาเสพติด สอง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ประกอบด้วย อาคารเรียนห้าหลัง อาคารประกอบสามหลัง และห้องน้ำห้องส้วมจำนวนสามหลัง มีแหล่งเรียนรู้ภายในที่ให้บริการองค์ความรู้แก่นักเรียนและชุมชน ที่สำคัญได้แก่ ห้องสมุด สนามกีฬา ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องคณิตอัจฉริยะ ห้องสหกรณ์ โรงเพาะเห็ด และห้องภูมิปัญญาท้องถิ่น การขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง ดำเนินงานผสานความร่วมมือ มีระบบการจัดการที่ดี สร้างบรรยากาศและวัฒนธรรมแบบกัลยาณมิตรในการปฏิบัติงาน ภายใต้แนวคิดการศึกษา ทำให้คนบ้านน้ำเกลี้ยงห่างไกลยาเสพติด มีความเจริญงอกงาม มีคุณภาพชีวิตที่ดี โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ ดำเนินงานให้การศึกษา โดยการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนข้าราชการครู ยี่สิบเจ็ด คน พนักงานราชการ สอง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูบรรณารักษ์ หนึ่ง คน และพนักงานบริการ สอง คน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ หนึ่ง งานฝ่ายแผนงานและงบประมาณ สอง งานฝ่ายวิชาการ สาม งานฝ่ายกิจกรรมนักเรียน สี่ งานฝ่ายบริหารงานบุคคล ห้า งานฝ่ายบริหารทั่วไป การจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็นงานต่างๆดังนี้ หนึ่ง งานกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้งแปดกลุ่มสาระ สอง งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งแบ่งออกเป็น การจัดกิจกรรมชุมนุม การจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ สาม งานกิจการนักเรียน ในรูปแบบการบริหารงานของกลุ่มสภานักเรียน ซึ่งมีส่วนช่วยเหลืองานการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันไหว้ครู วันสุนทรภู่ วันวิทยาศาสตร์ วันคริสต์มาส รวมถึงการจัดระบบระเบียบวินัย ดูแลควบคุมการเข้าแถวของนักเรียนในตอนเช้าและเลิกเรียน สี่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำโดยสจคำ คำผง ประธานกรรมการสถานศึกษาที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรท้องถิ่น โดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนทั้งหกหมู่บ้าน ในเขตพื้นที่บริการ คือ บ้านน้ำเกลี้ยง หมู่หนึ่ง หมู่หก หมู่แปด หมู่สิบ บ้านภูคำ และบ้านลุมพู สนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง โดยการช่วยเหลือกำกับติดตามนักเรียนเข้าเรียน การจัดหาวิทยากรท้องถิ่น เพื่อนำมาสอนบุตรหลาน ในด้านหลักสูตรท้องถิ่นได้แก่ การทอผ้าขาวม้า การทอเสื่อจากหนามเตย การจักสาน การเมืองการปกครองท้องถิ่น และขนบธรรมเนียมประเพณี ห้า การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องการปลูกพืชสวนครัว การเพาะเห็ด การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลา การเลี้ยงสุกร โดยการจัดหน้าที่ให้นักเรียนดูแลในแต่ละวัน หก การจัดการเรียนการสอน แบ่งเป็นระดับก่อนประถมศึกษา มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน ระดับประถมศึกษา มีนักเรียนจำนวน สามร้อยยี่สิบแปด คน และระดับมัธยมศึกษา มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน รวมทั้งสิ้น หกร้อยสิบสอง คน จำนวน ยี่สิบสอง ห้องเรียน งบประมาณปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับงบประมาณก่อสร้าง อาคารสปช หนึ่งศูนย์สองทับสองหก หนึ่งหลัง สนามกีฬาพร้อมลู่วิ่ง ระบบน้ำประปาในโรงเรียน ตะแกรงเหล็กปิดท่อระบายน้ำรอบถนนในโรงเรียน รางวัลและความภาคภูมิใจ อันเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน มีดังนี้ ด้านผู้บริหาร ผู้อำนวยการสุริยนต์ศรีชัย เป็นผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถ ด้านการบริหารงาน โดยผลงานที่ประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลง กระจายอำนาจประเภทหนึ่ง สอง รางวัลครูเกียรติยศ สาขาผู้บริหารด้านผู้นำการเปลี่ยนแปลง อันดับยอดเยี่ยม สาม อนุกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ศรีสะเกษเขตหนึ่ง สี่ รองประธานคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครู จังหวัดศรีสะเกษ ห้า ประธานกลุ่มโรงเรียน ซี อี โอ น้ำเกลี้ยง ด้านครูผู้สอน หนึ่ง รางวัลทุนครูสอนดี จากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชน สอง รางวัลหนึ่งแสนครูดี สาม รางวัลครูสอนดีระดับจังหวัด สี่ รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเอ็ด ระดับเหรียญทอง ห้า รางวัลครูเกียรติยศ สาขาครูผู้สอนอันดับยอดเยี่ยม จำนวน ยี่สิบ คน หก รางวัลครูเกียรติยศ สาขาครูผู้สอนอันดับดีเด่น จำนวน สี่ คน และบุคลากรครูมีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผลงานด้านนักเรียน หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง การสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด สอง รางวัลเหรียญทอง การวาดภาพลายเส้น สาม รางวัลเหรียญทอง การทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง สี่ รางวัลเหรียญทองนาฏศิลป์พื้นเมืองอนุรักษ์ ห้า โรงเรียนแกนนำเครือข่ายเด็กไทยฟันดีระดับประเทศ หก รางวัลชนะเลิศการประกวดส้วมสุขสันต์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจ็ด รางวัลจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม แปด รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา สามสิบสอง เหรียญทอง ยี่สิบ เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง ได้ลำดับที่หกของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง การพัฒนาโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง จากจุดเริ่มต้น ผ่านกาลเวลาก้าวสู่ทศวรรษที่ เจ็ด อย่างมั่นใจ ภายใต้การประสานความร่วมมือของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง วัด และชุมชนมีการพัฒนาต่อยอดอย่างยั่งยืน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงในวันนี้ เป็นสถานศึกษาเพื่อคนบ้านน้ำเกลี้ยงอย่างแท้จริง
การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี ความรู้มีอยู่ที่นี่ที่โรงเรียนดีประจำตำบล อยู่ใกล้บ้านไปมาสะดวกทั้งครูศิษย์พี่น้องประชาชน ร่วมแรงร่วมใจจนบังเกิดผลเป็นมาตรฐานสากลสถานศึกษาชั้นนำ